ปกิณณกธรรม ตอนที่ 238 สนทนาธรรมที่ประเทศสหรัฐอเมริกา พุทธศักราช 2545
เรื่องของการอบรมเจริญปัญญาเป็นเรื่องลึกซึ้งค่ะต้องไม่ลืมว่าอริยสัจสี่ลึกซึ้งทั้งสี่จะทิ้งอันหนึ่งอันใดไม่ได้เลยแม้แต่หนทางก็ลึกซึ้งเพราะฉะนั้นต้องเป็นความเข้าใจที่มั่นคง รู้จริงๆในทุกคำที่ได้ทรงแสดงเช่นคำว่าธรรมะนะคะก็คือขณะนี้
อาจารย์ครับที่อาจารย์บอกว่าพิจารณาธรรมะเนี่ยจะต้องมีการพิจารณาธรรมะที่ละเอียดยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเนี่ยหมายความว่ายกตัวอย่างขณะที่ว่าสิ่งที่ปรากฏทางตาเนี่ยนะครับ เราก็ทราบว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะฮะแล้วก็ปรากฏทางตาเป็นสภาพธรรมะอย่างหนึ่งขณะที่เรารู้ว่ามีความละเอียดมากยิ่งขึ้นเนี่ยจะหมายความว่าความคลายในรูปร่างสันฐานที่มีอยู่เนี่ยจะ ค่อยๆคลายลงแล้วไงครับ
คลายความไม่รู้ค่ะ เพราะว่ายังไงยังไงนะคะขณะที่เห็นเนี่ยก็จะต้องมีการคิดนึกถึงรูปร่างสันฐาน ไม่ใช่จะหายไปหมดทันทีนะคะแต่จากการฟังเนี่ยสามารถที่จะเริ่มเข้าใจว่าเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏแม้นิดเดียวก็ถูกต้อง เพราะว่าถ้าไม่มีสิ่งที่ปรากฏนะคะจะไม่มีการตรึกนึกคิดถึงคนถึงวัตถุถึงสิ่งต่างๆเลย แต่ว่าเพราะเหตุว่าเราชินกับการที่จะคิดนึกติดตามมาทันทีเพราะฉะนั้นจากการฟังเนี่ยก็เริ่มที่จะรู้ความต่างคือรู้ว่าถึงจะเข้าใจว่าเป็นคนเป็นสัตว์เป็นพี่น้องเป็นญาติเพื่อนฝูงก็ตามนะคะแต่หลังจากเห็น แล้วก็มีความคิดนึกทรงจำในอัตตสัญญาคือแม้สิ่งนั้นไม่ปรากฏเช่นในขณะที่หลับตาขณะที่ได้ยินขณะที่คิดนึกนะคะสิ่งที่ปรากฏทางตาเนี่ยจะปรากฏพร้อมในขณะนั้นไม่ได้ถ้าตามความเป็นจริง แต่เพราะเหตุว่าสภาพธรรมะเนี่ยค่ะเกิดดับสืบต่อเร็วมาก เพราะฉะนั้นทุกโลกก็ปรากฏสืบต่อทันที เหมือนสิ่งที่ปรากฏทางตาเนี่ยเที่ยง แล้วก็มีความทรงจำว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วก็มีการได้ยินแล้วก็มีการคิดนึกถึงความหมายด้วยเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยสืบต่อเร็วจนเหมือนกับไม่ดับเลยสักอย่างเดียวเป็นสิ่งที่เที่ยงทรงจำไว้นะคะแม้ไม่เห็นก็ยังจำไว้ในสิ่งที่ไม่ปรากฏ อย่างเวลานี้นะคะเห็นทำให้คิดนึก ว่าเป็นคนเป็นวัตถุสิ่งต่างๆแต่เวลาไม่เห็นแล้วไม่มีแล้วไม่ได้ปรากฏแล้วก็ยังจำไว้ นี่ก็แสดงให้เห็นว่าสัญญาความจำในความเป็นอัตตาสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยค่ะ มากมายจนกว่าจะไถ่ถอนออกไปได้ด้วยการค่อยๆรู้ว่าแต่ละทางก็คือแต่ละอย่าง อย่างขณะนี้ก็คือเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏทางตา เพียงครั้งแรกที่เกิดระลึกได้นะคะต่อไปเราก็จะรู้ว่าก็จะมีการระลึกอย่างนี้ได้อีกว่าเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏทางตา จนกว่าจะมั่นคง สภาพธรรมะจึงจะปรากฏตามความเป็นจริงได้ สภาพธรรมะปรากฏตามความเป็นจริงคืออริยสัจจะทุกขอริยสัจจะ แต่ก่อนนั้นนะคะก็ต้องเป็นการที่ประจักษ์แจ้งในสภาพที่เป็นธาตุหรือธรรมะคือนามธรรมและรูปธรรมหรือจะใช้คำว่านามธาตุกับรูปธาตุก็ได้เป็นวิปัสสนาญาณขั้นที่หนึ่งนามรูปะปริเฉทญาณะ เป็นปัญญาที่ประจักษ์ลักษณะของธาตุหรือนามธรรมเนี่ยนะคะกับรูปธรรมซึ่งขณะนั้นจะไม่มีตัวเรา จะไม่มีโลกอื่นปนอยู่ในขณะที่สภาพธรรมะแต่ละอย่างปรากฏ เป็นความเห็นที่ถูกต้องนะคะ ขณะนั้นนะคะจะรู้รอบในลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏไม่เป็นอื่นไม่มีอย่างอื่นเลยที่จะมารวมอยู่ในสภาพธรรมะแต่ละอย่าง เพราะฉะนั้นนามรูปะปริเฉทญาณะนี่ค่ะจึงเป็นญาตปริญญา เป็นความรู้ที่เห็นแจ้งตามความเป็นจริงของสภาพธรรมะนั้น และเมื่อวิปัสสนาญาณะดับนะคะ สติปัฏฐานของผู้ที่ได้ประจักษ์ลักษณะของนามรูปะปริเฉทญาณะแล้วเวลาที่สติปัฏฐานของบุคคลนั้นระลึกลักษณะของสภาพธรรมะ เป็นญาตปริญญาต่อไปอีกนะคะจนกว่าจะถึงตีรณปริญญาเพราะเหตุว่าบุคคลที่ได้รู้แจ้งสภาพธรรมะแล้วจะให้สติปัฏฐานที่เกิดกับเขาเนี่ยไปเหมือนกับตอนที่ไม่ได้ประจักษ์ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมไม่ได้ เพราะฉะนั้นญาตปริญญาเนี่ยต้องเป็นในขณะที่เป็นนามรูปะปริเฉทญาณะ และเวลาที่สติปัฏฐานระลึกลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏนะคะจะเห็นการเกิดขึ้นของสภาพธรรมะ ขณะนั้นก็รู้ว่าเป็นไปตามปัจจัย ไม่ใช่มีคนหนึ่งคนใดไปสร้างสภาพธรรมะนั้นเลย แต่ว่าการที่จะรู้ปัจจัยของแต่ละบุคคลเนี่ยนะคะมากน้อยตามการสั่งสม เพราะว่าขณะที่ประจักษ์ลักษณะของสภาพธรรมะเนี่ยค่ะไม่มีชื่อไม่มีคำการตรัสรู้ของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยไม่ใช่ไปนึกเป็นเรื่องราวสำหรับที่จะมาบอกเรานะคะแต่ขณะที่เป็นญาณะเนี่ยเป็นความเห็นที่ตรงถูกต้องไม่มีอะไรปิดกั้นเลยเป็นการประจักษ์ลักษณะของสภาพธรรมะนั้นๆ แต่ด้วยพระปัญญาที่ได้อบรมมาเหนือบุคคลอื่นใดนะคะขณะที่อรหัตตมรรคญาณเกิดเนี่ยค่ะดับกิเลสพร้อมด้วยปัญญาที่ได้สะสมมาทั้งหมดเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะก็ทรงแสดงเรื่องของสภาพธรรมะเนี่ยแม้อย่างเดียวเนี่ยโดยประการต่างๆแสดงโดยธาตุแสดงโดยขันธ์แสดงโดยอายตนะแสดงโดย สังโยชน์หรืออะไรอะไรก็แล้วแต่ที่มีปรากฏใน พระไตรปิฎก45 พรรษา มาจากลักษณะของสภาพธรรมะนั้นๆเอง บางคนก็อาจจะคิดว่าเป็นเพียงคำแต่ไม่ใช่ค่ะ เนื่องจากลักษณะของสภาพธรรมะนั้นๆเป็นอย่างนั้นผู้ที่สามารถที่จะเห็นลึกซึ้งถ่องแท้ยิ่งกว่าบุคคลอื่น ก็มีคำที่จะใช้สำหรับอนุเคราะห์สัตว์โลกเนี่ย ให้ได้ฟังได้เข้าใจได้พิจารณาแล้วพิจารณาอีกโดยนัยยะต่างๆเพื่อที่จะให้เห็นความเป็นอนัตตาของสภาพธรรมะ ในขณะนั้น เพื่อที่จะได้รู้แจ้งอริยสัจธรรมได้
กราบเรียนถามท่านอาจารย์ต่อเกี่ยวกับปัญญาที่เป็นขั้นญาตปริญญานะครับ ท่านอาจารย์ครับถ้าเป็นการรู้ความเกิดขึ้นของธรรมะในขณะนั้นก็รู้ความเป็นปัจจัยตามสมควรแก่ปัญญาของแต่ละบุคคลแต่ทำไมพอเริ่มค่อยๆรู้ความเกิดดับแม้ว่าจะอย่างหยาบๆหรืออย่างรวดเร็วเนี่ยจึงเป็นตีรณปริญญาครับ
เวลาที่วิปัสสนาญาณเกิดเนี่ยนะคะ บุคคลนั้นจะประจักษ์ความเป็นอนัตตาไหมคะหรือว่าไปคอย จวนจะถึงละจวนจะดีละซึ่งบางคนเขาบอกว่าเกือบเกือบละ ก็เป็นสิ่งที่เป็นตัวตนที่หวังไม่ใช่เป็นปัญญาที่ละเพราะฉะนั้นเป็นความที่ต่างกันมากเลยค่ะความเป็นตัวตนที่หวังกับการเป็นปัญญาที่ละ เพราะฉะนั้นผู้ที่วิปัสสนาญาณเกิดนะคะ โดยความเป็นอนัตตาขณะนี้ได้ไหม แสดงว่าเป็นอนัตตาแล้วใช่ไหมคะขณะไหนก็ได้แต่ไม่ใช่หมายความว่าเราจะไปรอคอยแล้วคิดว่าปัญญาถึงระดับขั้นที่จะเป็นวิปัสสนาญาณนั้นๆแล้วใช่ไหมคะ และสำหรับนามรูปะปริเฉทญาณะเป็นปัญญาที่ประจักษ์ลักษณะของสภาพธรรมะที่ไม่เคยปรากฏเพราะเหตุว่าลักษณะของธาตุซึ่งไม่มีอะไรเจือปนแต่ละธาตุเช่นนามธาตุเนี่ยค่ะมนินทรีย์เนี่ยจะรู้เลยว่าความเป็นใหญ่แม้ไม่มีอะไรเลยทั้งหมดโลกนี่ไม่มีเลยนะคะเพราะเหตุว่าถ้ายังมีก็ไม่ใช่วิปัสสนาญาณะ เพราะว่ายังรวมกันติดกันแน่นแต่เวลาที่เป็นวิปัสสนาญาณะเนี่ยค่ะ มืดแต่มีสภาพธรรมะปรากฏเช่นนามธรรมเนี่ยมืดหรือสว่าง ไม่มีแสงสว่างใดๆใช่ไหมคะถ้ารู้ลักษณะของนามธรรมเนี่ยแม้ไม่มีอะไรเลยมนินทรีย์ธาตุรู้มีไม่มีอะไรปิดกั้นเลยทั้งสิ้นในขณะนั้นว่าเขาสามารถที่จะเป็นธาตุรู้อย่างเดียวไม่มีอะไรในโลกแต่ธาตุรู้มี เพราะฉะนั้นเวลาที่เป็นนามรูปะปริเฉทญาณะนี่นะคะสภาพธรรมะเกิดจริง ปรากฏจริงแต่ปัญญาที่เพิ่งเริ่มประจักษ์ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมครั้งแรกเนี่ย ถ้าคนนั้นมีปัญญาที่สะสมมาแล้วนะคะ วิปัสสนาญาณทั้งหมดเนี่ยสามารถที่จะเกิดสืบต่อกันได้เลย แต่ถ้า บุคคลนั้นเป็นผู้ที่ไม่สามารถที่จะมีวิปัสสนาญาณะขั้นอื่นสืบต่อมากก็อาจจะเป็นนามรูปะปริเฉทญาณะปัจจยปริคหญาณะนะคะหรือถึงสัมมสนญาณะพร้อมกันได้ เพราะเหตุว่าทั้งสามนี้เป็นตรุณวิปัสสนา เพราะฉะนั้นผู้นั้นก็สามารถที่จะรู้ได้นะคะว่าถึงอย่างนั้นก็ตามค่ะไม่ได้ดับกิเลส หลังจากที่วิปัสสนาญาณะดับไปแล้วก็จะต้องมีการระลึกลักษณะของสภาพธรรมะเพื่อคลายความเป็นเราจากสภาพธรรมะที่ปรากฏ แม้ว่าจะมีการประจักษ์ในธรรมะที่ปรากฏแล้วก็ตามแต่นะคะแต่ความเป็นเราเนี่ยยังอยู่อีกในสภาพธรรมะทั้งหลายเลยเพราะเหตุว่าวิปัสสนาญาณะปรากฏเท่าไหร่ ความรู้ของบุคคลนั้นนะคะไม่มีความสงสัยในลักษณะของสภาพธรรมะนั้น ไม่มีความไม่รู้ในลักษณะของสภาพธรรมะนั้นแต่ลักษณะอื่นสติปัฏฐานเนี่ยจะต้องค่อยๆพิจารณานะคะ น้อมความรู้จาก นามรูปะปริเฉทญาณะซึ่งเป็นญาตปริญญาเนี่ยค่ะพิจารณาลักษณะของสภาพธรรมะเพื่อวิปัสสนาญาณะขั้นอื่นๆจะเกิดต่อไป สำหรับปัจจยปริคหญาณะคือผู้นั้นสามารถที่จะประจักษ์การเกิดขึ้นของสภาพธรรมะนั้นไม่ใช่เพียงแต่ลักษณะที่ปรากฏแต่ยังรู้ถึงว่าลักษณะนั้นปรากฏโดยไม่มีการที่บุคคลหนึ่งบุคคลใดจะสร้างหรือจะทำหรือจะเลือกได้เลย ว่าแต่ละคนเนี่ยจะประจักษ์ลักษณะของนามธรรมใดและรูปธรรมใด เกินวิสัยที่ใครจะไปจัดการอะไรทั้งหมดเพราะขณะนั้นไม่มีเราเป็นแต่เพียงธาตุรู้นะคะซึ่งรู้สิ่งที่กำลังปรากฏและถ้าเป็นสมสนญาณะก็คือว่าสามารถที่จะประจักษ์การเกิดดับของสภาพธรรมะที่ปรากฏนั้นที่กำลังเกิดดับเนี่ยติดต่อกันอย่างรวดเร็ว นี่ก็เป็นตรุณวิปัสสนาซึ่งผู้นั้นก็รู้ว่าก็ยังไม่พอ เพราะฉะนั้นต้องเป็นผู้ที่ตรงต่อสภาพธรรมะและปัญญาแต่ละขั้นก็คือว่าเลือกไม่ได้ถึงเวลานั้นจริงๆก็รู้ว่าเลือกไม่ได้ค่ะ
อาจารย์ครับสำหรับสมัสนญาณเนี่ยนะฮะแม้จะเป็นตรุณวิปัสสนาแต่ก็เป็นตีรณปริญญาเพราะว่าเริ่มพิจารณา
เริ่มเป็นตีรณปริญญา
ที่จะพิจารณาความเกิดดับ
การเกิดดับค่ะ
แต่ถ้าสมบูรณ์พร้อมและชัดเจนก็เป็นอุทยพยญาณ
ค่ะเพราะการเกิดดับเนี่ยนะคะลองคิดดูนะคะเราคิดว่าเนี่ยแข็ง ใช่ไหมคะไม่มีอะไรเลย แต่ความจริงมีอากาศธาตุและเป็นกลุ่มที่เกิดดับอย่างรวดเร็วแต่วิปัสสนาญาณะที่เป็นพลวะวิปัสสนาเนี่ยไม่ใช่เฉพาะที่ปรากฏจะต้องทางตาหรือทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย กว่าจะคลายนะคะเพราะฉะนั้นผู้นั้นจะรู้ว่าการที่จะประจักษ์การเกิดดับที่เป็นอุทยพยญาณซึ่งบางคนเข้าใจว่าไม่ต้องมีสามญาณแรก เพราะว่าไม่ได้กล่าวถึงโดยฐานะที่เป็นตรุณวิปัสสนา แต่จะกล่าวถึงพลวะวิปัสสนาเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคนที่เพียงอ่านเนี่ยก็จะคิดว่าเขาสามารถที่จะนั่งจดจ้องแล้วก็จะประจักษ์การเกิดดับแต่ผู้ที่รู้หนทางที่ถูกต้องจะรู้ว่าต้องคลาย อย่างเช่นทางตาเนี่ยนะคะถ้าขณะนี้ตามปกติเห็นแล้วก็เหมือนเดิม ก็ยังมีความเป็นเราทรงจำไว้มั่นคง ทันทีแต่ผู้ที่คลายก็คือว่าสามารถที่จะเข้าใจถูกได้ในความต่างของแต่ละทวาร อย่างทางตาก็เป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏจากความค่อยๆรู้นะคะความใส่ใจในสภาพที่เป็นแต่เพียงสิ่งที่ปรากฏก็จะค่อยๆคลายความเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดจากสิ่งที่กำลังปรากฏ หรือแม้แต่ความคิดนึกเนี่ยนะคะอย่างตรุณวิปัสสนาทั้งสามเช่นนามรูปะปริเฉทญาณะ ปัจจยปริคหญาณะสัมมสนญาณะมีความคิดนึกแทรก แล้วแต่กำลังของปัญญาว่าขณะนั้นนะคะเป็นเรามากน้อยแค่ไหน แต่จะรู้ได้เลยค่ะว่าวันหนึ่งวันหนึ่งนี่นะคะขอให้คิดถึงโลกตามความเป็นจริง นามธาตุมืดสนิทยังไม่มีอะไรปรากฏเลย อย่างขณะที่เป็นภวังค์ แล้วมีสิ่งปรากฏเนี่ยคิดดูต้องมีการเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทางตาหรือทางหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่มีแล้วมี ผู้นั้นจะเข้าใจถึงเหตุปัจจัยได้ใช่ไหมคะต้องมีทางที่สิ่งนั้นจะปรากฏ จากไม่มีเลยแล้วก็มีเนี่ยลองคิดดู มีได้ยังไงคะแต่เวลาที่ไม่มีปัญญาที่จะรู้ว่าเป็นนามธรรมรูปธรรมก็ธรรมดาคือไม่รู้อะไรสักอย่างเดียว แม้แต่ความคิดนึกแต่เวลาที่ มีสภาพธรรมะปรากฏนะคะแล้วมีการคิดถึงลักษณะนั้น ไม่มีใครสามารถที่จะยับยั้งหรือห้ามความคิดได้เลย ปัญญาต้องคมถึงระดับที่จะรู้ว่า เป็นเพียงคิดเพราะฉะนั้นจะรู้ว่าความคิดเนี่ยเป็นทางมโนทวารนะคะหลังจากที่ความมืดสนิทเนี่ยก็จะมีทางที่จะรู้อารมณ์5ทาง ทางตานิดเดียวจริงๆผ่านจากทางปัญจทวารถึงทางมโนทวารเพราะเหตุว่าวิปัสสนาญาณะนี่ต้องทางมโนทวารทางเดียว แต่สามารถที่จะรู้รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะใดๆที่ผ่านทางปัญจทวาร สั้นมากนะคะเพราะฉะนั้นผู้ที่ศึกษาผู้ที่รู้ก็คือว่าต้องมีจิตทางปัญจทวารก่อนแล้วก็ทางมโนทวารเนี่ยถึงจะรับรู้ได้แต่ความเกิดสืบต่อของมโนทวารเนี่ยมากเป็นวิปัสสนาญาณนะเพราะฉะนั้นก็รับแต่เฉพาะรูปที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นจะเห็นได้นะคะว่าความเข้าใจที่เพิ่มขึ้นแม้แต่ความคิดซึ่งขณะนั้นจะเกิดคิดก็ได้ เหมือนทุกวันทุกวันเนี่ยนะคะเราคิดอะไรที่เรายึดมั่นมาก วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยค่ะเป็นความคิดใช่ไหมคะจนกว่าปัญญาเนี่ยจะรู้ว่าไม่ว่าจะคิดขณะไหนก็คือสภาพธรรมะชนิดหนึ่ง ขณะนั้นก็จะคลายการยึดถือสภาพธรรมะและรู้ว่าที่จินตายานที่กล่าวว่าเป็นสามวิปัสสนาเนี่ยนะคะก็เพราะเหตุว่ายังมีความคิดที่ยับยั้งไม่ได้เลยแต่ว่ายังแทรกขั้นอยู่จนกว่าความสมบูรณ์ของปัญญาเนี่ยจะถึงระดับของการพิจารณาที่เป็นตีรณปริญญาแม้ความคิดก็คือชั่วขณะที่สั้นมาก จึงสามารถที่จะประจักษ์สภาพธรรมะโดยอุทยัพพยญาณได้ซึ่งเป็นพลวะวิปัสสนา ผู้นั้นก็จะเข้าใจเลยค่ะจากตรุณะเป็นพลวะ จะต้องมีการอบรมปัญญาถึงระดับไหน แต่ก็ยังเป็นในขั้นของตีรณปริญญาอยู่จนกว่าจะถึงภังคญาณจึงเริ่มที่จะเป็นปหานปริญญา เพราะฉะนั้นทรงกำกับวิปัสสนาญาณะกับปริญญาสามไว้เพื่อไม่ให้เข้าใจผิด ว่าต้องเป็นเรื่องของวิปัสสนาญาณะตามลำดับขั้น แต่ทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะไม่ต้องไปห่วงใยกังวลอะไรเลยทั้งสิ้นค่ะวันไหนจะมาวันไหนจะถึงวันไหนจะเป็นยังไงไม่ใช่เรื่องที่เราเป็นตัวตนที่จะไปคิดนะคะเพราะว่ากว่าจะไปถึงความรู้จริงๆเนี่ยความเป็นเราเนี่ยผูกพันไว้แน่นหนามาก ไม่ว่าสภาพธรรมะใดจะปรากฏความอยากก็เข้ามาได้ แล้วแต่ว่าจะเป็นในลักษณะไหน เพราะฉะนั้นผู้นั้นจึงเข้าใจความหมายของสมุทัย คือผู้ที่อบรมเจริญสติปัฏฐานปัญญาเนี่ยนะคะวิปัสสนาเนี่ยจะไม่ละสมุทัยเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย และสมุทัยนี้ก็จะละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นตามลำดับด้วยซึ่งผู้นั้นก็รู้ว่าตราบใดที่ยังมีความต้องการหรือแม้เยื่อใยเนี่ยค่ะก็จะไม่ถึงนิโรธสัจจะต้องเป็นผู้ที่เป็นหนทางที่รู้ว่าละตลอดสายตั้งแต่ขั้นต้นเนี่ยนะคะอย่างคุณกล่าวว่า เหมือนไม่ได้ทำอะไร เพราะเคยทำเคยนั่งเคยปฏิบัติเคยคิดทั้งหมดเนี่ยค่ะถูกครอบคลุมด้วยอวิชชาหุ้มห่อด้วยอวิชชาตัณหาชาติทาไม่กล้าที่จะออกไปเผชิญกับลักษณะของสภาพธรรมะที่เป็นจริงก็คิดว่าจะต้องอยู่ในบางสถานที่หรือว่าบางอารมณ์เท่านั้นแต่ขณะนี้เป็นธรรมะ ถ้าไม่อาจหาญร่าเริงอย่างข้อความในพระไตรปิฎกนะคะก็แสดงว่าความเป็นตัวตนเนี่ยเหนียวแน่นจนให้อยู่ตรงที่อารมณ์ที่เลือกแล้วหรือว่าที่สถานที่ที่คิดว่าเมื่ออยู่แล้วก็เป็นการปฏิบัติแล้วก็จะได้ผลมากแต่ทั้งหมดลองคิดดูนะได้ ไม่ใช่ละ เพราะฉะนั้นกว่าจะออกจากตัณหาได้แม้ในขั้นต้นจากข้อปฏิบัติต่างๆที่ไม่ตรงมาสู่ความตรงต่อลักษณะของสภาพธรรมะในขณะนี้ และก็จะรู้เองค่ะไม่ต้องกังวลเลย กี่เดือนกี่ปีที่ไม่มีสติปัฏฐานนะคะ ถ้าเข้าใจถูกต้องเป็นสัจจญาณวันหนึ่งต้องถูกและตรง ไม่ใช่ว่าต้องไปทำอะไรมาแล้วก็มาทิ้งแล้วก็เหนื่อยไปตั้ง10 ปี20 ปีเพราะว่าไม่ใช่หนทางที่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่เป็นจริงตามปกติ
เพราะฉะนั้นจากสติปัฏฐานทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยถึงความสมบูรณ์พร้อมจึงจะเป็นการรู้ทั่วเป็นขั้นๆไปครับ
จึงจะถึงนามรูปะปริเฉทญาณะ จะทั่วอะไรอีกในเมื่อนามรูปะปริเฉทญาณะรู้เท่าไหร่ ก็ยังมีสิ่งที่จะต้องรู้ต่อไปอีกจนกว่าจะคลาย ไม่ใช่ไปรู้ทั้งหมดในนามรูปะปริเฉทญาณะแต่เป็นปัญญาที่สมบูรณ์ที่จะประจักษ์ว่าลักษณะของนามคืออย่างนี้ลักษณะของรูปคืออย่างนี้เพราะฉะนั้นเป็นปัญญาระดับที่จะทำให้น้อมไปสู่ลักษณะที่ได้ประจักษ์
ครับแล้วจากความเป็นจินตายานคือตรุณวิปัสสนาไปสู่ภรวะเนี่ยก็เป็นการที่รู้ในลักษณะของความคิดนึกที่เกิดแทรกปัญญา
แม้ว่าเป็นปกติอย่างนี้ ทุกอย่าง ค่ะจะต้องคลาย
ท่านอาจารย์ครับปัญญาที่ท่านอาจารย์บอกคมกล้าขึ้นถึงมีความไวถึงขนาดที่จะรู้ว่าขณะที่คิดนึกเนี่ยว่าเป็นสภาพธรรมะอย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นปัญญาขั้นนี้ก็เป็นปัญญาขั้นที่ประจักษ์แจ้ง ถ้าผู้ที่ยังไม่ได้ประจักษ์แจ้งหมายความว่าสภาพธรรมะเนี่ยยังปะปนกันอยู่นะครับท่านอาจารย์
แน่นอนค่ะขณะที่สติปัฏฐานระลึกเนี่ยจะเป็นวิปัสสนาญาณะไม่ได้ เพราะฉะนั้นผู้นั้นก็ยังสงสัย ในลักษณะของวิปัสสนาญาณะทั้งๆที่ดูเหมือนความเข้าใจของเขาก็เพิ่มขึ้น แต่ขณะนั้นก็ยังเป็นตัวตน ที่รอหรือเปล่าที่หวังหรือเปล่าที่สงสัยหรือเปล่า ต่อเมื่อไรวิปัสสนาญาณะเกิดเมื่อนั้นจึงจะไม่สงสัยในลักษณะของวิปัสสนาญาณ เพราะฉะนั้นจะไม่มีความต่างของสติปัฏฐานกับวิปัสสนาญาณ
อาจารย์ครับในขั้นสติปัฏฐานที่มีความคิดนึกแทรกมากมายนะครับกับในขั้นตรุณวิปัสสนาซึ่งเป็นจินตายานซึ่งมีความคิดนึกแทรกเหมือนกันจะต่างกันยังไงครับ
ต่างกันที่ได้ประจักษ์ลักษณะของนามธรรมหรือยัง
พระอาจารย์เคยพูดว่าย่อเรื่องราวที่ใหญ่ๆมาเป็นชั่วขณะจิตเนี่ยอย่างนี้ได้ก็ต้องเป็นคนที่ต้องประจักษ์แล้วนะ
ขั้นฟังให้เข้าใจ แต่ขั้นปฏิบัตินะคะก็คือรู้ว่าลักษณะของสภาพธรรมะเนี่ยปรากฏทีละอย่างที่สติระลึก เวลาที่สติปัฏฐานระลึกเนี่ยจะมีการศึกษา ที่ใช้คำว่าอธิศีลสิกขาอธิจิตสิกขาอธิปัญญาสิกขา คือขณะนั้นเริ่มมีความเข้าใจในลักษณะของสภาพธรรมะที่สติระลึก จนกระทั่งผู้นั้นก็สามารถที่จะรู้ได้นะคะเมื่อผ่านตรุณวิปัสสนา ไม่ว่าสติปัฏฐานจะระลึกอะไรก็รู้ในลักษณะที่เป็นนามธรรมหรือรูปธรรมเพราะว่าต้องอบรมต่อไปอีกต้องระลึกต่อไปอีกค่ะ แค่สามญาณนะนี่จะไปดับกิเลสอะไรได้ เพราะฉะนั้นผู้นั้นก็รู้ว่าสติปัฏฐานเป็นหนทางเดียวนะคะซึ่งการคลายก็ยากและก็ละเอียดต่อไปอีกด้วยนะคะไม่ว่าสติปัฏฐานจะเกิดหรือไม่เกิดก็ต้องไม่มีเยื่อใยของความเป็นเราที่อยากให้เกิด หรือว่าที่เพียรให้เกิด โลภะจะตามมาตลอด สมุทัยจะกั้นตลอด จนกว่าปัญญาสามารถที่จะอบรมและรู้ว่าขณะนั้นนะคะเป็นเครื่องกั้น เพราะฉะนั้นจะต้องไม่มีความหวั่นไหวและก็ต้องมีความมั่นคงว่าเมื่อสติปัฏฐานเกิดนะคะก็รู้ลักษณะของสภาพธรรมะถ้าไม่เกิดก็คือไม่เกิด เครื่องล่อเครื่องกั้นของโลภะเนี่ยมีมากนะคะเพราะว่าสามารถที่จะทำให้แต่ละบุคคลเนี่ยอยู่ในสังสารวัฏมาได้จนถึงขณะนี้ แสนโกฏิกัป แล้วก็จะให้ไม่รู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่เป็นโลภะว่าพาไปทางไหนเนี่ยไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเวลาที่สติปัฏฐานเกิดนะคะเมื่อได้ศึกษาลักษณะของสภาพของสิ่งที่สติระลึกบ่อยๆเพราะฉะนั้นความรู้จะค่อยๆเพิ่มแต่ตามขณะที่สติปัฏฐานเกิด โดยไม่หวั่นไหวด้วยเพราะว่าเป็นเรื่องละ เป็นเรื่องละอย่างละเอียดค่ะ ถ้าสติปัฏฐานเกิดขณะนี้ก็คือเกิดแล้วก็รู้ถ้าไม่เกิดก็คือไม่เกิด แต่ถ้าพยายามไปให้เกิดมาแล้วค่ะ
ท่านอาจารย์ครับตัณหาที่เขาฉาบทาไว้ทำให้โลกไม่ปรากฏแล้วก็ความเยื่อใยที่อยากจะให้สติปัฏฐานเกิดอีกเยื่อใยนี่พอจะสังเกตได้ไหมครับอาจารย์
ตัวโตๆเลยค่ะตอนแรกๆและค่อยๆเล็กขึ้นละเอียดขึ้น
นะครับที่ว่าเล็กขึ้นละเอียดขึ้นเนี่ยเป็นเยื่อใยอย่างไรครับ
ถ้าสภาพธรรมะขณะนี้นะคะ
ที่
แข็งปรากฏก็ตามหรืออาจจะเป็นธาตุไฟ ไม่มีอะไรเลยนอกจากนามธรรมที่กำลังรู้ธาตุไฟแต่เป็นเรา นั่นเยื่อใยไหมคะทั้งๆที่ไม่มีอะไรเหลือเลยค่ะไม่เหลือเลยก็ยังเป็นเรา แค่นั้นน่ะนิดเดียวนั่นนะเป็นเราทุกอย่างที่ปรากฏเยื่อใยก็คือยังเป็นเรา ยังไม่หมดความเป็นเรา
เยื่อใยของความเป็นเราในขณะที่เป็นจินตายานกับขณะที่เริ่มเป็นภรวะวิปัสสนาคืออุทยัพพิยานเนี่ยครับเยื่อใยลักษณะทั้งสองระดับเนี่ยจะต่างกันยังไงครับ
ค่ะ ต้องจากหยาบไปหาละเอียดขึ้น ไม่อย่างนั้นจะดับได้ยังไงยังหยาบหยาบอยู่ค่ะ ยังเป็นเราเต็มที่ทำโน่นทำนี่หวังโน่นหวังนี่กับการที่แม้ว่าจะคลายแล้วนะคะรู้ว่าถึงจะเป็นกุศลและอกุศลก็คือไม่ใช่เราสติปัฏฐานจะเกิดหรือไม่เกิดก็แล้วแต่เหตุปัจจัยถึงระดับนั้นแล้วก็ยังมีเยื่อใยอีก จนกว่าจะถึงภังคญาณเป็นปหานะปริญญาแล้วก็วิปัสสนาญาณะอื่นๆก่อนที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรม